สวัสดีค่ะนักเรียนเราก็จะมาต่อกันจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานเราหาค่าของด้านที่โจทย์ต้องการนะคะ โดยการใช้ค่าไซน์ค่าคอสแล้วก็ค่าแทนนะคะ ทีนี้วันนี้เหมือนเดิมฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมเหมือนเดิมนะคะ แต่วิธีการหาจะต่างออกไป ตัวอย่างเช่น ถ้ากำหนดมุม A เป็นมุมแหลม มุม A นี่ด้านนี้ มุมนี้นะคะ และ ไซน์ A เท่ากับ สามส่วนห้า จงหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม A ค่าฟังก์ชันของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม A ก็คือหาทุกค่าเลย ไม่ว่าจะเป็นค่า ไซน์ ค่า cos tan โคเซก เซก แล้วก็ cot นะคะ หาทั้งหกค่าเลยจากรูปรูปนี้นะคะ เมื่อวานเราดูไป ไซน์คือข้ามฉาก ไซน์เท่ากับข้ามฉาก ข้ามส่วนฉาก cos เท่ากับชิดส่วนฉาก แทน ก็คือข้ามส่วนชิด ข้ามชัดชิดฉากข้ามชิดนะคะ เราก็จะมาดูจากสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ ทีนี้เขาบอกว่า ไซน์ A เท่ากับ สามส่วนห้า ตอนแรกยังไม่มีรูปนี้ให้นะ โจทย์มีแค่ตัวหนังสือมาให้ ให้นักเรียนดูรูปเองนะคะ ไซน์ A เท่ากับ สามส่วนห้า ครูบอกว่า ไซน์มันคือข้ามส่วนฉาก ก็คือข้ามฉาก ดังนั้นข้ามต้องมีความยาวเป็นห้า ข้ามก็คือตรงไหน ตรงข้ามมุม A เอ้ย มีความยาวเป็นสาม ฉาก ตรงข้ามมุมฉาก มีความยาวเป็นห้า สาม ห้า และสี่มาจากไหน สี่มาจาก ถ้านักเรียนยังจำทฤษฎีบทพีทาโกรัสได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูทวนให้ ทฤษฎีบท ทบนะ พีทาโกรัส มันบอกว่าด้านตรงข้าม ด้านตรงข้าม มุมฉาก ยกกำลังสอง จะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉาก ยกกำลังสอง บวก ด้านประกอบมุมฉากอีกด้านหนึ่ง ยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ทีนี้ตอนแรกเรารู้ สาม กับ ห้า ตัวนี้เรายังไม่รู้นะ อันนี้ครูวาดรูปมาเลยจะได้คล่องดี ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้ใช่ไหม มันก็คือ ห้า ยกกำลัง ห้า ยกกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉากที่เรารู้ก็คือด้านนี้ สาม กับ ห้า มันก็คือ สาม ยกกำลังสอง บวกอีกด้านหนึ่ง ตอนแรกเรายังไม่รู้ด้านนี้ คือด้าน เอ ซี ยกกำลังสอง แบบนี้นะคะ เราต้องการหาด้าน เอ ซี เราต้องการรู้ทุกด้านนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้า ยกกำลังสอง ก็เป็น ยี่สิบห้า สาม ยกกำลังสอง ก็คือ สาม คูณกันสองตัวได้ เก้า บวก เอ ซี ยกกำลังสอง ทีนี้เราอยากรู้ เอ ซี เราก็ย้าย เก้า ไปจากบวกย้ายไปเป็นลบเป็น ยี่สิบห้า ลบ เก้า ดังนั้น เอ ซี ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ สิบหก แต่เราต้องการรู้ เอ ซี อย่างเดียว เราไม่ต้องการรู้ยกกำลังสอง เราก็หาว่าจำนวนใดยกกำลังสองแล้วมีค่าเท่ากับ สิบหก มันก็คือ เอ ซี เท่ากับ สี่ นั่นเอง ด้านนี้ออกมาก็เลยเป็น สี่ นะคะ พอเสร็จแล้วเราหาค่าพวกนี้ได้แล้ว โจทย์ โจทย์มันให้หาอะไร มันให้หาค่าของฟังก์ชันตรีโกณ ก็จะมีค่าของ ค่าของไซน์ ไซน์อะไร ไซน์ A cos เพราะมันให้หาฟังก์ชันตรีโกณของมุม A นะคะ cos A tan A cosec A sec A แล้วก็ cot A ทั้งหมด หก ตัวนะคะ ทีนี้ sin A sin A หาได้จากอะไร sin A ของเรานี่ไงโจทย์กำหนดมาแล้วคือ สามส่วนห้า อ่ะใส่ได้เลย สามส่วนห้า cos A cos sin ข้ามฉาก cos ชิดฉาก อ่ะครูเขียนให้ก็ได้ ชิดส่วนฉากนะคะ ชิดด้านประชิดมุม A ก็คือ สี่ ฉาก ชิดฉาก ก็คือ ห้า มันก็กลายเป็น สี่ส่วนห้า แทนข้ามชิด ด้านตรงข้าม ตรงข้ามอะไร ตรงข้ามมุม A ก็คือด้านนี้นะคะ ข้ามชิด ชิดคือ สี่ ก็คือ สามส่วนสี่ สามส่วนสี่ ทีนี้พอได้ไซน์คอสแทนแล้ว โคเซกเซกคอตเราไม่ได้ท่อง แต่จำได้ไหมว่าโคเซกมันคือส่วนกลับของไซน์ เซก โคเซกส่วนกลับของไซน์ เซกส่วนกลับของคอส คอตส่วนกลับของแทน ดังนั้นเราก็หาได้เลย โคเซกส่วนกลับของไซน์ ไซน์คือ สามส่วนห้า ดังนั้นโคเซกคือ ห้าส่วนสาม แบบนี้นะคะ เซกก็เหมือนกันส่วนกลับของคอส จาก สี่ส่วนห้า ก็กลายเป็น ห้าส่วนสี่ คอตจากแทน สามส่วนสี่ ก็กลายเป็น สี่ส่วนสาม เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ดูข้อต่อไป เหมือนเดิม ถ้ามุม A เป็นมุมแหลม มุม A เป็นมุมแหลม และแทน A เท่ากับ x แทน A เท่ากับ x จงหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติมุม A หาเหมือนเดิม ไซน์ คอส แทน โคเซก เซก คอต ทีนี้เราก็ต้องมาวาดรูปสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนนะคะ โดยที่มีมุม A เป็นมุมแหลม เขาบอกว่าแทน แทนมันมาจากข้ามส่วนชิด ข้ามของเราก็คือด้านตรงข้ามมุม A เป็น x ชิด ทำไมชิดเป็น หนึ่ง ถ้า x อย่างเดียว ให้นักเรียนรู้ไว้เลยว่าตัวส่วนมันคือ หนึ่ง นะคะ ก็จะกลายเป็น x ตรงนี้ แล้วมุมชิดก็เป็น หนึ่ง ดังนั้นมุมนี้ เอ้ย ด้านนี้ คือเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ เอ บี ยกกำลังสอง เท่ากับ อ่า บี ซี ด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสอง บวก เอ ซี ยกกำลังสอง เอ บี เรายังไม่รู้เราก็ติดไว้เหมือนเดิม บี ซี บี ซี ของเราก็คือ x ยกกำลังสอง บวก เอ ซี คือ หนึ่ง ยกกำลังสอง ต่อไป อันนี้ ดูแล้วเหมือนมันจะบวกกันไม่ได้ใช่ไหม ยกกำลังก่อน เอ บี ยกกำลังสอง เท่ากับ x ยกกำลังสอง ก็ได้ x ยกกำลังสอง บวก หนึ่ง ยกกำลังสอง มีค่าเป็น หนึ่ง พอเสร็จแล้วครูอยากได้ เอ บี อย่างเดียวนะคะ เราก็หาจำนวนที่ยกกำลังสองแล้วได้ x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง มันก็คือ root x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง จำได้ไหมการหาค่ารากนะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราได้ด้าน เอ บี มาแล้วก็คือ root x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง ติดไว้แบบนี้เลยเพราะเราไม่รู้ค่า x เสร็จแล้วเรามาหาค่าของ sin เอา sin ก่อนเลย sin ของเรา sin A sin คือข้ามฉาก ข้ามของเราก็คือตรงข้ามมุม A เป็น x ฉากของเราเป็น root x ยกกำลังสองบวกหนึ่ง นี่นะคะ ต่อไป cos cos A ข้ามฉากชิดฉาก เท่ากับชิดก็คือหนึ่ง ฉากก็คือ root x ยกกำลังสองบวกหนึ่งนะคะ เป็นแบบนี้ ต่อไปแทน แทนโจทย์ให้มาแล้วไม่ต้องไปหาที่ไหน แทนมีค่าเท่ากับข้ามส่วนชิด มีค่าเป็น x ที่โจทย์ให้มา ต่อไปโคเซกส่วนกลับของไซน์นักเรียนก็กลับตัวนี้เลย ก็จะเป็น root x ยกกำลังสองบวกหนึ่งส่วน x โคเซกแล้วเซก sec a คือส่วนกลับของ cos มันก็คือ root x ยกกำลังสองบวกหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนกลับของตัวนี้นะคะ ต่อไป cos cos a มีค่าเป็น ตอนแรกมันเป็น x ใช่ไหม ครูบอกว่าถ้ามันไม่มีตัวส่วนมันคือส่วนหนึ่ง ดังนั้นก็กลับกันเป็นหนึ่งส่วน x เสร็จแล้ว นี่ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ดูว่าจะเข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนสามารถถามในแชทได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ